ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาว เป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนฟังการพยากรณ์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ดวงประจำวันศุกร์ที่ 14 มกราคม 2565 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน ท่านจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ มาให้ ซึ่งงานดังกล่าวค่อนข้างมีปัญหาทำให้ท่านเหนื่อยยากในการทำงาน การเงินท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นจากการดูแลสุขภาพของท่าน ความรัก ขอให้ท่านระมัดระวังบุคคลที่3ที่จะเข้ามาแทรกแซงความรักของท่านได้ ขอให้หมั่นดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ สุขภาพของท่านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ขอให้หมั่นดูแลสุขภาพของท่านให้ดีๆ อาจมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ โชคลาภท่านไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชค หรือลงทุนใดๆก็ตาม ขอให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเสริมดวงชะตาของท่านค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงาน ระยะนี้การงานของท่านค่อนข้างติดขัด มีปัญหาต้องให้ท่านคอยสะสางแก้ไขอยู่ตลอดเวลา การเงินระยะนี้การเงินของท่านค่อนข้างติดขัด ขอให้ท่านควบคุมการใช้จ่ายของท่านให้ดีๆนะคะ ความรักท่านอาจจะมีปากเสียงกับคนรักของท่านได้ ขอให้ใจเย็นๆในการพูดจากันค่ะ สุขภาพอาจมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เช่นอุบัติเหตุ ขอให้ระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะคะ โชคลาภท่านไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชค หรือลงทุนใดๆก็ตาม ขอให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเสริมดวงชะตาของท่านค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร การงาน อาจมีการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานของท่าน ขอให้อดทนอดกลั้นใจเย็นๆในการทำงานค่ะ การเงินท่านจะมีรายจ่ายจากการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านของท่านค่ะ ความรักท่านมีโครงการหรือความคิดที่จะหาบ้านหรือคอนโดอยู่ร่วมกัน สุขภาพขอให้ระมัดระวังสุขภาพของคู่ครองของท่านค่ะ ลาภท่านมีโชคลาภบ้างเล็กน้อย หากท่านคิดจะเสี่ยงโชค ขอให้เสี่ยงโชคเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของคนรักของท่านค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธการงาน ขอให้ท่านรอบคอบในการทำงานนะคะ เพราะเจ้านายเพศชายของท่านกำลังจับตามองท่านอยู่ค่ะ การเงินขอให้ท่านควบคุมการใช้จ่ายของท่านให้ดีๆ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อาจทำให้ท่านมีปัญหาในด้านการเงินได้ค่ะ ความรักของท่านไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างยึดติดกับความคิดของตนเองเป็นหลัก ขอให้ใจเย็นๆ ปรับความเข้าใจกันนะคะ ภาพขอให้ท่านระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับทางด้านสายตาค่ะ โชคลาภท่านไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคหรือลงทุนใดๆก็ตามนะคะ ช่วงนี้ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสการงานท่านมีโอกาสโยกย้ายงาน หรือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่สูงขึ้นค่ะ การเงินท่านจะมี รายได้เพิ่มมากขึ้น หรือได้เงินมาอย่างฟลุกๆจากมารดา ความรักของท่านค่อนข้างสดใส และท่านก็มีโครงการที่จะมีการเดินทางกับคนรักของท่านค่ะ สุขภาพท่านค่อนข้างเหนื่อยล้าพักผ่อนให้มากๆนะคะ โชคลาภท่านมีโชคลาภค่ะ หากท่านคิดจะเสี่ยงโชคหรือลงทุนสามารถทำได้ แต่อย่าลงทุนก้อนใหญ่นักนะคะ ที่เกิดวันศุกร์การงานจะมีเพื่อนมาชักชวนให้ท่านร่วมลงทุนกับเขาค่ะ การเงินท่านมีความคิดที่จะนำเงินไปลงทุนเพื่อหารายได้ใหม่ๆเข้ามาค่ะ ความรักคนที่เป็นโสดอยู่มีโอกาสที่จะพบคนรักในที่ทำงานค่ะ สุขภาพท่านจะเสียเงินซื้อวิตามินหรือซื้อน้ำมันตับปลาเพื่อดูแลสุขภาพของท่านค่ะ โชคลาภท่านมีโชคลาภนะคะ หากท่านคิดจะเสี่ยงโชคขอให้เสี่ยงโชคตามเพื่อนของท่านที่แนะนำได้เลยค่ะ ที่เกิดวันเสาร์การงานท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเนื่องจากการแนะนำของญาติพี่น้องของท่านค่ะ การเงินญาติพี่น้องหรือคนรักของท่านให้ความช่วยเหลือในด้านการเงินกับท่านค่ะ ความรักคนรักของท่านจะทำเซอร์ไพรส์ท่านโดยซื้อสิ่งของให้กับท่านค่ะ สุขภาพของท่านแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไร มันดูแลสุขภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โชคลาภท่านมีโชคลาภบ้างเล็กน้อย หากท่านคิดจะเสี่ยงโชคขอให้เสี่ยงโชคเกี่ยวกับทะเบียนรถยนต์ของท่านได้เลยค่ะ